สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวชยานิตอังสนานพิมพ์ค่ะ
ดิฉันนางสาวอรไทยจันทพินิจบุญบิมค่ะ พวกเรานักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่งรุ่น ยี่สิบสี่
ค่ะ
วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีอุดรธานีค่ะ
วันนี้ค่ะพวกเราบิมและพิมพ์ค่ะ จะมาแนะนำวิธีการดัดแปลงชุดชั้นในสำหรับผู้ป่วยมะเร็งเต้านมค่ะ โดยอุปกรณ์ที่ใช้นะคะ จะมี หนึ่ง ชุดชั้นในค่ะ โดยชุดชั้นในที่ใช้นะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ค่ะ แต่ว่าต้องเป็นชุดชั้นในที่ไม่มีโครงเหล็กค่ะ
อย่างนี้เลยค่ะ
สองนะคะ เข็มกับด้ายค่ะ สามค่ะ กรรไกรค่ะ สี่ค่ะ ผ้าสำหรับดัดแปลงค่ะ โดยวิธีการเย็บจะบุ๋มบิ๋มจะเป็นคนแนะนำค่ะ
ค่ะ แนะนำผ้าก่อนเลยนะคะสำหรับผ้าที่จะใช้มาเย็บนะคะ ก็จะเป็นผ้าที่สามารถระบายอากาศได้ค่ะจะจะเป็นเนื้อผ้าที่นุ่มนิดนึงค่ะ สามารถซับเหงื่อได้เพื่อไม่เป็นการระคายเคืองผิวค่ะ เวลาเวลาผู้ป่วยเอาไปใช้ค่ะ
แล้วผ้าเราจำเป็นต้องซื้อใหม่ไหมคะบุ๋มบิ๋ม
ไม่จำเป็นค่ะ ผ้านี่เราสามารถใช้ วิธีการดัดแปลงโดยเอาเสื้อเสื้อยืดอะค่ะ เสื้อยืดที่เรามีอยู่แล้วค่ะ มาตัดใช้ค่ะ ดัดแปลงสำหรับทำชุดชั้นในค่ะ
บุ๋มบิ๋มคะแล้วผ้าที่เราใช้เนี่ยเราต้องตัดขนาดเท่าไหร่คะ
อ๋อสำหรับผ้าที่ใช้นะคะ เราจะตัดให้ใหญ่กว่าขอบของชุดชั้นในค่ะ ประมาณหนึ่งเซนค่ะ นี่ค่ะสำหรับผ้าที่เราตัดมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สำหรับวิธีการเย็บนะคะ เราจะเย็บให้ให้เย็บสามด้านค่ะ แล้วก็จะเหลือไว้หนึ่งด้านค่ะสำหรับใส่เต้านมเทียม พอเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ นี่จะเป็นด้านหลังค่ะ
ค่ะสำหรับขนาดของเต้านมเทียมนะคะ จะมีสี่ขนาดด้วยกันค่ะ คือ A B C D ค่ะ ติดต่อขอรับได้ที่
ห้องกิจกรรมกลุ่มงานส่งเสริมคุณภาพชีวิตติดกับ ไอ ซี ยู โรงพยาบาลมะเร็งอุดรธานีค่ะ
ค่ะสำหรับเบอร์โทรติดต่อนะคะ ศูนย์ สี่ สอง สอง ศูนย์ เจ็ด สาม เจ็ด ห้า ถึง แปด ศูนย์ ค่ะ ต่อ หนึ่งห้าสองศูนย์ ค่ะ ที่สำคัญ
ฟรีค่ะ อย่าลืมมารับเต้านมเทียมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ